เอา
เอ่อ มีสองรุ่นครับ มีหกตัวร้อยแล้วก็แปดตัวร้อยครับ พันสี่ตัวห้าสิบบาทครับ ไอ้นี่รุ่นเดียวกันครับ
เออ โอ้ ครับ ๆ
มันเป็นสูงต่ำบ่ ข้างล่างตามราคาต่ำข้างเทิงราคาสูง
แม่นครับ ส่วนมากหน้าหนาวมันนี่แหละครับ มันจั่งขายดี
โอ้ คนในเมืองเรานี่เนาะ
แม่นครับ ขายตามงานกลางคืน งานวัดงาน
กลางวันล่ะอยู่ไส
ก็เป็นรับจ็อบอีกงาน
เฮ็ดหยัง
ส่วนมากขับรถ
เทคนิคคือว่าต้องฟ้าวพลิกแม่นบ่
ใช่ครับ ก็ให้มันหอม ให้มัน อืม สุกอะครับ
แต่ละชุดนี่ใช้เวลาย่างจักถึงนาทีบ่
ไม่
บ่ถึงเลย
เสร็จแล้วครับครับก็ย่าง
อ๋อเสร็จแล้วเออ โอเค บ่ถึงนาที ชุดนี้เพิ่นสั่งจักบาทครับนี่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเนาะ เมื่อกี้แค่ประมาณสิบวิก็เสร็จแล้ว อืม
แล้วก็ไป
ครับ
บดครับ
เครื่องบดนี่แพงบ่ครับ
ผมเป็นสแตนเลสทั้งลูกครับ ประมาณเกือบเก้าพันครับ
โอ้
รุ่นใหญ่ครับ ใส่จิ้มไก่
เออใส่ครีมไก่คือหวานเลย
อ่าแม่น
แม่นครับเขาเจ้าคร้านเฮ็ด
หวานอย่างเดียวแต่ว่าเนี่ยได้กลิ่นมันมีไอ้กลิ่นคือบักขามไหม
ประมาณสามรส แม่น
เออ
เผ็ด เปรี้ยว หวาน
บักขามเปียกไหม
เป็นเป็นสูตรโบราณ
แม่นครับ
เป็นสูตรโบราณ
มันต้อง มีเวลาเฮ็ดนิดหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากครับ
อืม
ได้บ่
แบบว่าบดแล้วมันกลับมาย่างอีกบ่ครับ
แม่น
อืม
เอามันสิกรอบได้กินแซ่บ
รุ่นหก
หกตัวมันก็จะเป็นแบบเนื้อหนาครับ
ครับ
มันกินคนละรสชาติครับ อาหารนี่ผมมีร้านกินย่าง พวกย่างไส้พวกอะไรประมาณนี้
เกินสิบวินาทีครับพลิกสองเทื่อ
เอ่อ อันนั้นเพิ่นเปิดแล้วแต่เวลาว่างครับ
เรียบร้อย
แล้วแต่นั่น
อืม
ถ้าของสดมันต้องใช้เวลาเตรียม
แต่นี่เป็นสูตรโบราณเคยกินอยู่
ครับ
แซ่บ
ครับ
มันจะหอมครับ
ไปกินอยู่ไสครับ กินอยู่กินอยู่กินอยู่เทคบ่ครับหน้าหน้าผับบ่ครับเรื่องไหน
แม่น หนาวครับครับตะวันแดงโอ้บ่แม่น
ตอนนี้มีเมียแล้วเซากินแล้วเนาะ
<laughs>
ในถุงก่อนย่างหนวดก่อน
แม่นครับ เพราะว่าเขาไปบดนำ
อืม อืมบ่ได้แม่นบ่
มันก็จะแตก มันก็จะเหลือหน่อยอะเดี๋ยวเขาเจ้าจะบ่ได้
อืมๆ โอ้ยสำหรับคนแขวดีเนาะกินหนวดเนาะ
เคี่ยวบ่ได้นั่น แม่นเอาไว้เขาเจ้าเคี่ยวนำ
<laughs>
แต่ว่าย่างอีกเทื่อนึงมันสิกรอบๆเด้
อืมครับครับ
แล้วแต่คนมัก
เอาหยับให้มันไข่
ที่จริงน้องน่าสิลง TikTok นำเนาะ
บ่ตอนนี้เขาขายเหรอ
มันแบบเวลาออกไปงานออกไปคนเดียวบางเทื่อลูกค้ารุมบ่มีโอกาสได้ถ่ายแหมครับ
อืม เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวขอ
ก็จะว่างแบบนี้หมดแผง
อืมเดี๋ยวขอไลน์กันไว้เดี๋ยวส่งให้ไปลง TikTok ก็ได้
ต้องมาไปงานหมอลำมันคนหลาย
นี่เด้ อุปกรณ์ยังชีพ
ไปซาเล้งมัน ไปยากเกะกะบ่ครับมีแต่สูตรน้ำจิ้มเราต้อง
หรือว่า ที่คน
มีคนจักหน่อย
เป็นสูตรโบราณเลย
แล้วก็ อันนี้ได้แล้วครับ
อันนี้แบบ
ต้องคิดค่าย่างเพิ่มนี่คิดค่าย่างเพิ่มสิบบาท
แบบกรอบ แบบกรอบไม่เหนียว
เอาแบบได้ครับแบบกัน
สูตรกรอบมีสูตรกรอบกับสูตรนิ่ม
อืม เรียบร้อย
ครับขอบคุณครับ ทำท่าจด
เอาซิมครับซิมซิมให้เบิ่งนะครับ ป้อนลูกไส้ครับป้อนแม่นะครับ ป้อนนะครับป้อนนะป้อนนะป้อนนะ
กินมากินกินก่อนกินมาเดี๋ยว
จิ้มจิ้ม
ผม
อืม
ชูนิ้วชูนิ้ว
โอเคหันมาครับหันมาด้วยกันพ่อแม่ลูกครับหันมาด้วยกันยกโป้นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ได้ไปดอกมือนี่
ต้องได้ผ่านงานหมอลำ
อากาศกำลังดีเออ
เอาเอาท่าตกด้วยท่ากิน เอา เอาตามตาม เอาเจ้าก่อน
ต่อออกมาอยากกินเลย
อร่อย นุ่ม นุ่มนุ่ม
กินแล้วครับกินแล้วครับเป็นวิดีโอครับ คือทอดคุณแม่ครับอยากไปฝากคุณแม่ปะ เนาะ สุดยอด ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ ไปให้รวยรวยรวยเฮง
เอ่อเกือบเกือบหนึ่งปีครับ
เกือบหนึ่งปีเนาะ เมื่อก่อนประกอบอาชีพอะไรครับเมื่อก่อน
ส่วนมากเป็นขับรถครับขับรถขนส่ง
ขับขนส่งแต่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ทำครับ
แต่อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ว่าเรามาทำเสริมในช่วงกลางคืน
ใช่ครับ
ครับผมเป็นไงครับช่วงนี้ อากาศอากาศช่วงเย็นแล้วก็ เป็นไงเสียงตอบรับลูกค้าเยอะขึ้นไหมครับ
ขายดีครับ จอดตามงานวัด
ครับ
งานวัดหมอลำ
เห็นว่าเห็นว่าจากนี้จะไปงานอีกงานหนึ่งที่เป็นหมอลำที่อยู่ บ้านใกล้ๆกัน
ใช่ครับ
ครับบอกได้ไหมครับว่าแต่ละวันนี่ เดินทางไปที่ไหนบ้างครับแต่ละวัน
ก็
ระยะทาง
ไปกลับไม่เกินสิบยี่สิบโลประมาณนี้ครับ
อืมก็ตระเวนในตัวตัวอำเภอ
ใช่ครับไม่ไม่ไปไกลครับ
สูตรมันมีสูตรเด็ดหรือว่าหรือว่าน้ำจิ้มที่จะกินกับปลาหมึกทำเอง
ทำเองครับ
ใช่ไหมครับ
ทำเองครับ
มันเป็นยังไงครับน้ำจิ้มมันเรามีอะไรที่บอกได้ไหมหรือว่าเป็นสูตรลับที่บอกไม่ได้
เอ่อก็จะเป็น พวกน้ำตาลโตนดประมาณนี้ครับพี่ มันก็จะมีราคาแพงขึ้นมานิดนึงพี่ ซื้อตามแมคโครก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบกิโลนึง
เทคนิคในการย่างเนี่ยครับบอกเทคนิคในการย่างเห็นเห็นว่า แต่ละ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 ออเดอร์นี่ไม่เกินสิบวินาที ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเราเป็นเตาถ่านด้วยมันก็เลยได้ความหอม
หอมครับ
เทคนิคในการย่างครับบอกหน่อยครับ
เอ่อก็ย่างให้มันมีกลิ่นหอมให้มันสุกครับพี่ครับพอแล้วครับแค่นั้นครับ
แต่ว่าเห็นลูกค้าร้านเมื่อไอ้ลูกค้ารายเมื่อกี้ ทำไมไปแกไปอิ่วแล้วแกอยากย่างอีกมันจะมีมันจะมีความอร่อยต่างกันไหมครับ
เอ่อ เพิ่มความกรอบครับ
อ๋อเพิ่มเฉพาะความกรอบ
ใช่ครับ